Hallo Publikum.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
Herzlich willkommen
ยินดีต้อนรับค่ะ
zu Mama Bu Hallo Thai Deutsch Kanal.
สู่ช่องมาม่าบลู ฮัลโหล ไทยดอย
Heute regnet es ein bisschen, kein Problem.
วันนี้ฝนตกค่ะ แต่มันเล็กน้อยมาก ไม่มีปัญหา
Wir bringen Sie zur alten Stadt Miltenberg.
เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเมืองโบราณ ชื่อเมืองมิทเทนแบกค่ะ
Miltenberg wurde zwölfhundertsiebenunddreißig erstmals urkundlich erwähnt.
เมืองมิทเทนแบกถูกกล่าวถึงเป็นครั้งแรกในเอกสาร ปีคศหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ
Folge Mama Blue und Onkel Stefan.
ตามมาม่าบลูและลุงสเตฟานไปกันค่ะ Let's go!
ที่ท่านเห็นอยู่นะคะ ก็คือเป็นบ้านตั้งสร้างตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็คือณปัจจุบันนะคะ ก็ยังมีผู้อาศัยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ อยากให้เห็นถึงความคงทนแข็งแรงนะคะ ส่วนบ้านหลังนี้นะคะ สร้างสร้างในคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ยังเปิดเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ยังเป็นที่พักอาศัยอยู่ชั้นบนนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อีก อีกหลายหลังเลยนะคะ ก็คือที่นี่จะเป็นเมืองเก่า เป็นเมืองเก่าเลยค่ะ แล้วก็เขาจะอนุรักษ์ตึกรานบ้านช่องไว้ดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วคนก็ยังสามารถอยู่อาศัยได้จริงณปัจจุบันเลยนะคะอันนี้ก็เป็นโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ เอ่อ ที่สร้างขึ้นเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็ยังเปิดจนถึงณปัจจุบันนี้นะคะ เป็น เป็นโรงแรมแล้วก็เป็นทั้งร้านอาหารด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ คนได้เข้าพักอยู่จริงนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าโรงแรมนะคะ ไรเซนนะคะ โรงแรมไรเซนนี้เป็นโรงแรมเก่าแก่นะคะ สร้างในคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ณ ปัจจุบันก็ยังเป็นโรงแรมและร้านอาหารอยู่นะคะ อยู่ที่เมืองมิทเทิลแบร์กนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เก่าแก่มากนะคะ สร้างในคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ ก็ยัง ยังคง เอ่อ ด้านบนนะคะ ก็คือยังเป็น เอ่อ เป็นที่พักที่อยู่อาศัย แล้วก็ด้านล่างนี้เปิดเป็นผับนะคะ เป็นผับเป็นร้านเครื่องดื่มนะคะ